สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ไม่เอาเปรียบจินตหราให้เงินก้อนโตกับลุงพลและแม่น้องชมพู่ ครองใจประชาชน มีคลิปตอนท้ายค่ะ จากเหตุการณ์ที่โด่งดังแหละค่ะพี่น้องคะ เด็กหญิงวัย 3 ขวบเสียชีวิตปริศนา ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดจากอะไร ที่บ้านกกอกอย่างที่รู้กัน 3 เดือนกว่าก็ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าเกิดจากอะไรยังไง แต่คนที่โด่งดังในเรื่องนี้ก็คือลุงพล ลุงพลก็คือคนที่แม่น้องผู้เสียชีวิต สงสัยว่าเป็นฆาตกรเป็นผู้กระทำในด้านนี้แหละค่ะพี่น้องคะ ตกเป็นจำเลยสังคม โดยที่แม่น้องผู้เสียชีวิตเป็นผู้พูดออกมาเลยว่าสงสัยลุงพล ขณะเดียวกันการฟีดแบ็กกลับมาก็คือประชาชนให้ความสงสาร ให้ความเห็นใจ ให้กำลังใจทางลุงพล โดยที่คดียังไม่รู้ว่าจะปิดจะเปิดจะใครเป็นคนทำ ยังไม่พิสูจน์ออกมา ยังไม่มีข้อมูลออกมาว่าใครเป็นใคร มีแต่สงสัยเท่านั้นค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือที่มาที่ไปของลุงพล ซึ่งมาดามหน่อยจะยกมาเล่าในวันนี้ เป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องคะ เป็นสิ่งที่ดี ฟีดแบ็กกลับมาวิกฤตเป็นโอกาส จินตหราอย่างที่รู้ๆ กันอยู่ จินตหราเชิญลุงพลไปฟีเจอริ่ง ไปร้องเพลงคู่ในวันที่ 1 กันยา อย่างที่เรารู้กันเป็นข่าวครึกโครมในประเทศไทย แม้กระทั่งคนทางเมืองนอกก็ติดตามนี่แหละค่ะพี่น้องคะ แต่ที่สำคัญก็คือโด่งดังในสิ่งที่วันที่ 1 กันยาเขาจะขึ้นประกบนักร้องเสียงพิณจินตหรา อย่างที่เรารู้กันก็คือเป็นคนที่โด่งดังในบ้านเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไม่ว่าจะบ้านเราเมืองนอกด้วยนั่นแหละ คือจินตหราอย่างที่เรารู้กัน เพราะเขาดังมานาน แล้วเขาก็เป็นนักร้องหมอลำที่คุณภาพแหละค่ะพี่น้อง พี่น้องให้ความสนใจไม่มีอย่างอื่นที่มีปัญหา แล้วก็ขณะเดียวกันลุงพลโด่งดังเขาก็เลยจะไปจัดงาน ปกติเขาก็จัดงานประจำล่ะค่ะที่เต่างอยที่สกลนครเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่คราวนี้ก็คือสิ่งที่โด่งดังอยู่ทุกวันนี้ก็คือเอาลุงพล เชิญลุงพลไปขึ้นเวทีวันที่ 1 กันยา แล้วก็ประชาชนส่วนมากก็รอฟังรอติดตามนี่แหละค่ะ ลำพังจินตหราเองเขาก็ดังอยู่แล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่ประจวบเหมาะกับลุงพลมาดังในส่วนที่ประชาชนบางส่วน บางส่วนให้ความสนใจ แล้วก็ไม่ว่าจะสนใจในตัวลุงพลเอง ไม่ว่าจะสนใจในเรื่องคดีก็ตามค่ะพี่น้อง มันก็เลยประจวบเหมาะกับการดัง ดังจะดังทางที่ดีทางไม่ดี อันนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอะไร เราก็มีแต่รอทางตำรวจ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคดี แต่คราวนี้วันที่ 1 กันยาลุงพลจะขึ้น แล้วก็มีการทำ MV มีการร้องออกมา เขาเรียกอะไร ออกมาทาง YouTube ค่ะพี่น้องค่ะ และประชาชนให้ความสนใจในเวอร์ชั่นแรกก็คือจินตหราร้องเพลงคู่กับที่มิกซ์เสียงคู่กับลุงพลเนี่ย ไม่กี่วัน 3-4 วันมาเนี่ยก็ตก 5-6 ล้านแล้วค่ะพี่น้องค่ะ 5 ล้านกว่า แล้วก็มาเวอร์ชั่นที่ 2 เวอร์ชันที่ 2 นี่ก็คือมา mix เสียงทำใหม่ แล้วก็เอาหางคงหางเครื่องมาใส่ใหม่ เอานักข่าวอย่างเช่นน้องไอซ์คนที่โด่งดังในข่าวนี้ที่ไปติดตามข่าวที่บ้านกกอกร่วม 3 เดือนกว่าเนี่ยก็เอามาเป็นหางเครื่องเป็น background พูดง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปเต้นหางเครื่องมันก็เพิ่มความดังค่ะพี่น้องเพราะว่ามันการดังนี่มันก็คือดังหลายทาง แล้วก็เวอร์ชั่นที่2เนี่ยลงไปแค่ 2 วันก็ตก 2 ล้าน 3 ล้านวิวแล้วค่ะพี่น้องค่ะนั่นคือสิ่งที่ นับว่าประสบความสำเร็จ นับว่าเป็นสิ่งที่ดี นับว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนให้ความสนใจไม่ว่าจะสนใจเรื่องนี้ในคดี ไม่ว่าจะสนใจเรื่องนี้ในการร้องเพลง ไม่ว่าสนใจเรื่องนี้ในกรณีจินตลาคู่กับลุงพลประมาณนั้นเนาะพี่น้องอันนี้คือเราเอามาประกบกัน แล้วก็เราไม่รู้ว่าสิ่งที่ประชาชนให้ความสนใจมากเนี่ยเป็นเพราะอะไรแต่ที่แน่ๆทุกคนตื่นเต้นละค่ะวันที่ 1 กันยาลุงพล แต่อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเท่าที่มาดามหน่อยอยู่สวีเดนมาดามหน่อยก็ติดตามข่าวตลอด แล้วก็รู้ว่าสิ่งที่ลุงพลจะเกิดก็คือวันที่1วันที่1ค่ะพี่น้องอย่าลืมเวลาเด้อค่ะ วันที่1วันที่1ที่จะขึ้นเวทีเขาไม่ใช่ขึ้นกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อเท่าที่รู้มานี่คือเป็นตอนบ่าย ซึ่งประมาณบ่าย2บ่าย3จินตราก็จะทำการบวงสรวง แล้วก็รำบวงสรวงแหละค่ะพี่น้องคะหลังจากรำบวงสรวงเสร็จแล้วจินตราก็จะขึ้นเวทีเหมือนกับว่าเป็นมินิคอนเสิร์ตอย่างว่าแหละ แล้วก็จะมีลุงพลขึ้นประกบนั่นแหละค่ะประมาณบ่าย3บ่าย4ฟ้าวไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่มีหมองนั่งหมองยืนค่ะ พี่น้องคิดว่าประชาชนความสนใจ แต่คราวนี้มากล่าวถึงว่าเมื่อวานมีผู้จัดการส่วนตัวของจินตลาไปบ้านลุงพลแล้วก็ไปบ้านแม่น้องชมพู่ให้เงินก้อนโตอย่างมาดามหน่อยจะมาขยายเพราะว่าอะไรเพราะว่ามาดามหน่อยเองเห็นแล้วก็ชื่นชอบ เพราะว่าหลายคนไม่ว่าจะฝ่ายทั้งเห็นด้วยและฝ่ายทั้งไม่เห็นด้วย เกิดการกระแสวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาล่ะค่ะว่าการที่เอามารวมกลุ่มกันเอาจินตลาพูดง่ายๆเอาจินตลากับลุงพลมาร่วมกันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย มีปัญหาเรื่องการเงินการทองการรายได้ที่เกิดขึ้นเหมือนค่ายเพลงดังก่อนหน้านั้นเกิดขึ้นหรือเปล่า อันนี้ทุกคนก็เป็นห่วงแหละค่ะเป็นห่วงเป็นกังวลแหละค่ะแต่ลุงพลก็มาตอบหลายสื่อตอบบ่อยๆว่าเขาไม่มีปัญหาตรงนู้นตรงนี้ แล้วก็ในเวอร์ชั่นแรกจินตลาก็มีการเซ็นสัญญาไว้แล้วว่าโอเคได้การทำร้องกับลุงพลประมาณนี้ประมาณนี้เขามีการเซ็นสัญญาขออนุญาตลุงพลเรียบร้อยลุงพลก็เซ็นให้แล้วล่ะแต่วันที่2มันมีเวอร์ชั่นที่2ออกมา แล้วก็ผู้คนตอบรับอย่างมากมาย แล้วก็จินตลาก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ประชาชน ชื่นชมล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเมื่อวานให้ผู้จัดการมาแทนตัวเอง แล้วก็เอากระเช้าแบรนด์มาให้ลุงพล แล้วก็กระเช้าแบรนด์ แบรนด์รังนกนั่นแหละค่ะพี่น้อง แบรนด์รังนกนั่นแหละค่ะพี่น้อง ทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นลุงพลหนึ่งกระเช้า แม่ของน้องชมพู่ด้วยหนึ่งกระเช้า นี่เป็นสิ่งที่สุดยอด แล้วก็ให้เงินกับพี่น้องค่ะ ให้เงินก้อนเงินสดแบงค์พันเป็นปึกๆ ซึ่งมาดามหน่อยก็เอาคลิปมาให้ดูตอนท้าย ตัดต่อคลิปมาให้ดูตอนท้าย ก็ขอขอบคุณไปทางช่อง 8 ไม่ว่าจะเป็นช่อง 8 ไม่ว่าจะเป็นไทยรัฐ ไม่ว่าจะเป็นช่องทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์เนาะค่ะพี่น้องนะ เดี๋ยวขอขอบคุณเพราะว่ามาดามหน่อยได้ดูข่าวสามช่อง สามช่องนี้แล้วก็มีการตัดออกมาให้พี่น้องเบิ่ง แล้วคราวนี้เงินที่ให้ลุงพลค่ะพี่น้องค่ะ เงินก้อนโตที่มาดามหน่อยพูดถึงนี่ก็คือเงินแสนละค่ะ 100,000 บาทสำหรับการ แล้วแถมจินตหราก็ฝากขอบคุณลุงพลป้าแตนทุกคนที่ให้ความร่วมมือในเรื่องนี้ที่ถ่าย MV หลังจากที่ถ่าย MV เมื่อวาน แล้วก็มีผู้จัดการมาให้เงิน 100,000 นี่ก็คือไม่ได้บอกว่าเป็นค่าตัวค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ได้บอกเป็นค่าตัว ให้ค่าขนม อันนี้ผู้จัดการพูดชัดเจนว่าคุณจินตหราฝากมาให้เนี่ยไม่ใช่ค่าตัว เป็นค่าขนม นี่เรามาแปล เรามาวิเคราะห์ค่าขนมยังเป็นแสนค่ะพี่น้องค่ะ เขายืนยันว่าไม่ใช่ค่าตัว เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีการฟีเจอริง มีการออกเวอร์ชั่นแรกอะ จินตหราก็ออกมาทางผู้สื่อข่าวออกมาแล้วล่ะว่ามีการให้ค่าขนมลุงไปแล้ว โอเค อันนั้นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าเราไม่รู้ เขาไม่ได้แจ้งว่าเท่าไหร่ ขณะเดียวกันที่ออกมาแจ้งเนี่ย เพราะว่าผู้จัดการไปที่บ้านลุงพลแล้วก็ไปเห็น มันก็ปิดนักข่าวไม่ได้อย่างว่าล่ะค่ะ ก็เห็นว่า 100,000 บาท แล้วก็หลังจากที่ให้ลุงพลแล้ว ผู้จัดการจินตหราคนนี้ก็ไปบ้านแม่น้องชมพู่ พอบ้านแม่น้องชมพู่ก็ให้กระเช้าเหมือนกับลุงพล กระเช้าแบบแบรนด์รังนก แล้วก็เงินอีก 10,000 บาทค่ะพี่น้อง อันนี้คือทำไมมาดามหน่อยถึงอยากเล่า ทำไมมาดามหน่อยถึงชื่นชม เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันน่ะ สังคมไทยมันก็มีอยู่แล้วว่าในสิ่งที่การเอาเปรียบกันไหม การที่เห็นแก่ตัวไหม เพราะว่าการเงินการทองมีรายได้ มันก็เงินทองไม่เข้าใครออกใคร ทุกคนก็เป็นห่วงล่ะค่ะ เหมือนกับว่าเรามีประสบการณ์จากค่ายเพลงดังที่มีปัญหาอยู่ ทุกวันนี้มีการฟ้องร้องกัน ก็ไม่อยากให้มีปัญหาตรงนั้น ทุกคนก็เป็นห่วง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าทุกคนเป็นห่วง แต่ถ้าจินตหราเราก็รู้อยู่แล้วว่าโอเค เขาทำแบบนี้คือ protect ตัวเองแล้ว มีการเซ็นก่อนหน้านั้น แต่ไอ้เรื่องเงินสงเงินแสนนี่เขาก็บอกว่าไม่มีอะไร เพราะว่าให้ค่าขนมไปประมาณนั้นนะ เพราะว่าช่องของ YouTube เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าดังปุ๊บได้เงินปั๊บ มันก็ไม่ใช่ แต่เขาแฟร์ เขาดี เขาถือว่าแน่มากแหละค่ะพี่น้องค่ะ ที่จินตหรา มิน่าล่ะเขาดีอย่างนี้ เขาถึงเป็นคนที่ครองใจประชาชนมาร่วม 20 30 40 ปีมาแล้ว จินตหราตั้งแต่ที่เป็นนักร้องขึ้นมาก็ไม่มีเรื่องด่างพร้อย ไม่มีนู่นไม่มีนี่ ไม่มีในวงมีปัญหานู่นนี่ไม่มี นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแหละค่ะพี่น้องค่ะ ยิ่งตอนนี้โอเคนะลุงพลดัง จินตหรานี่ดังอยู่แล้ว แต่เผอิญวันที่ 1 เขาจะเป็นการบวงสรวงเต่างอยอย่างที่บอก แล้วก็ทุกคนก็รู้ทุกคนก็ติดตามเขาก็ทำทุกปีแหละค่ะ แต่ปีนี้พิเศษนิดนึง เพราะว่าเผอิญลุงพลดัง จินตหราก็บอกว่าเออเชิญลุงพลมาขึ้นเวทีแค่นั้นแหละค่ะพี่น้องพี่น้องก็เลยให้ความสนใจให้ความติดตาม แล้วก็ติดตามดูว่าจะเป็นแบบไหน และที่สำคัญก็คือพอลุงพลร้องเพลงออก MV มา พี่น้องประชาชนก็ให้ความสนใจ แล้วก็พี่น้องติดตามพี่น้องวิว มียอดวิวดู อย่างที่บอกเวอร์ชันแรกออกมา 3-4 วันก็ตกเข้าไป 5-6 ล้านวิว แล้วก็เวอร์ชันที่ 2 ออกไปเมื่อวานก็ตกมาแล้ว 2-3 ล้านวิว นี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนยอมรับล่ะค่ะ ประชาชนให้ความสนใจประชาชนติดตามล่ะค่ะพี่น้องคะ และที่สำคัญก็คือ พอได้ยินข่าวว่าเขาให้เงินก้อนเป็นแสนแก่ลุงพล เงินค่าขนมไม่ใช่เงินค่าตัว แล้วก็ให้ก่อนขึ้นเวทีค่ะพี่น้องคะให้ลุงพลก่อนขึ้นเวที แล้วเงินนี้ไปไหน แล้วเงินนี้ก็คือลุงพล อันนี้มาดามหน่อยเห็นในภาพแล้วก็แทบน้ำตาไหลล่ะค่ะ เพราะว่าพอได้เงิน100,000แกก็นับ พอนับเสร็จแล้วแกก็ยื่นให้แฟนให้ป้าแตนนี่เป็นสิ่งที่ช็อตเด็ดที่นับถือค่ะพี่น้องค่ะ นับถือน้ำใจ นับถือเขามีความอบอุ่นในครอบครัวเขาแสดงให้เห็นนี่คือของจริงให้เห็นโอเคได้เงินแล้วก็เอาให้เมีย แล้วเมียเอาไปไหนคะเมียเอาไปฝากธนาคาร แล้วก็ให้น้องไอซ์คนที่เป็นนักข่าวของช่องอมรินทร์นี่แหละค่ะ ที่ไว้วางใจนี่แหละค่ะ แล้วก็พาไป เพราะว่ากลัวว่าไม่อยากจะถือเงินแสนในตัวในบ้านประมาณนั้นนะก็แล้วก็ไปธนาคารไปฝากไว้เงินส่วนนี้เขาจะเอาไปไหนคะ ข้อที่หนึ่งถ้าถามลุงพลนักข่าวไปสืบถามลุงพลลุงพลก็บอกว่ามันต้องจริง ๆ แล้วก็คือเก็บไว้ใช้สำหรับผ่อนรถรายเดือนนั่นแหละค่ะเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าลุงพลมีการผ่อนรถมือสองแต่เดือนหนึ่งมันตก 9,500 บาทต่อเดือน แต่คราวนี้คือช่วงนี้เขาก็ไม่ได้ทำงานทำการอะไรนอกจากที่จะออกโอเคออกอีเวนต์นู่นนี่มีเงินได้ทางนี้แหละค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือเขาจะต้องผ่อนรถไปอีกร่วม 5 ปี เดือนละ 9,500 บาท อีก 5 ปีค่ะพี่น้องคะลุงพลก็เลยตอบชัดเจนว่าเงินส่วนนี้ก็คงจะเก็บไว้ใช้ในยามฉุกเฉินกรณีผ่อนงวดรถ แต่ป้าแตนบอกว่าเงินส่วนนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ให้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกส่งลูกเรียนประมาณนะเพราะว่าแกมีลูกสองคนยังเล็กอยู่ แล้วก็ถ้าไม่มีงานมีการทำถ้าไม่มีรายได้เราก็ไม่รู้จะส่งลูกไปยังไง ลูกจะไปโรงเรียนยังไง นี่คือสิ่งที่มาดามหน่อยได้ดูข่าวจากช่องใหญ่แล้วเอามาเล่าให้พี่น้องฟังค่ะพี่น้องคะนี่เป็นสิ่งที่ดียินดีชื่นชม ยินดีในกรณีจินตหรานายแน่มาก คุณแน่มากจินตหราครองใจประชาชนอย่างที่ว่า แล้วก็ลุงพลเองก็มาดังในช่วงนี้ก็ เราก็ไม่รู้เรื่องคดีเราก็พักไว้ก่อน เพราะว่าตำรวจเองก็ยังไม่มีออก เพียงแต่ว่าลุงพลยังไม่ได้เป็นผู้ต้องสงสัย เพียงแต่ลุงพลเป็นผู้ถูกสงสัยจากแม่น้องผู้เสียชีวิตเท่านั้นเอง ในสิ่งที่ประชาชนให้ความเห็นใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ประชาชนหลายคนที่ติดตามข่าวตั้งต้นก็รู้ว่าที่มาที่ไปเป็นแบบไหนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วที่สำคัญก็คือเมื่อวานจินตหราออกมา แล้วก็ให้เงินก้อนเนี่ย มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ลุงพลป้าแตนน้ำตาไหลเลยแหละค่ะ เพราะว่าเป็นเงินก้อนแรกที่เขาเคยได้ เพราะว่าเขาป้าแตนเองก็บอกว่าทำงานเขาให้ตายมันก็ไม่ได้หรอกขนาดนี้ เพราะว่ากรีดยงกรีดยางก็ได้แค่ค่าอยู่ค่ากินไปวันๆแค่นั้นเอง นี่เป็นสิ่งที่ดีลุงพลก็ถึงขั้นน้ำตาไหลเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีมาดามหน่อยเห็นแล้วก็น้ำตาไหลด้วยน้ำตาซึมแล้วล่ะค่ะพี่น้องดีใจนำเพิ่นแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ โอเคนะคะพี่น้อง อันนี้เป็นสิ่งที่จากใจจากใจจริง ๆ ว่าเห็นแล้ว ก็ดีใจชื่นชมกับจินตหราค่ะพี่น้องค่ะที่เขา มีความเขาเรียกอะไร ไม่เอาเปรียบเอางี้เอาสิดีกว่าเนาะค่ะพี่น้องว่าไม่เอาเปรียบเป็นคนที่มีใจเป็นคนที่ โอ้อันนี้คุณครองใจประชาชนเลยแหละค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ประชาชนเขาห่วงเขา กังวลอยู่ทุกวันนี้ก็เรื่องเงินเรื่องทองอย่างที่ว่ารายได้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเงินมันเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับสิ่งที่ โลกออนไลน์ประชาชนให้ความสนใจ แต่คุณก็ทำแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนให้ใจประชาชน ครองใจประชาชนแล้วกัน โอเค โอเคค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวมาดามหน่อยจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหนอะไรมาสรุปให้พี่น้องฟังบางคนอาจสิบ่ได้มีเวลาตามข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาดามหน่อยสรุปให้ฟังตามนี้ก่อน โอเค ขอบคุณมากๆที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณจินตหราฝากมาขอบคุณ
ค่ะ
คุณจินตหราฝากค่าขนม มามอบให้กับลุงพลที่ตอบรับ
โอ้ควักแล้ว
การดู YouTube อ่ะไม่ดู YouTube ลงเล่นมิวสิกวิดีโอแล้วมีคนดู
ค่ะ
YouTube เป็นจำนวนมาก คุณจินตลาฝากเงิน 100,000 บาทฮะ
โอ้เงินสดเลย
ให้กับลุงพลครับคุณผู้ชมฮะ ที่สำคัญก็คือนอกจากมอบให้กับลุงพล คุณวรชัยยืนยัน บอกคุณจินเนี่ยบอกนี่ไม่ใช่ค่าตัว เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคุณจินตลาเนี่ยหวังจะชวนลุงพลไปร่วมงานบุญ
ค่ะ
คุณจินตลาฝากขอบคุณลุงพลมากๆ1 กันยายนนี้เจอกันที่เต่างอย คุณผู้ชมฮะตอนที่มีการมอบให้คุณผู้ชมรู้ว่าที่ลุงนับไม่ใช่อะไรเขาบอกให้ลุงนับเลยว่าคุณจินเนี่ยให้มาเท่าไหร่
เออ ค่ะ
ระหว่างที่นับคุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าลุงพลน้ำตาคอเบ้าเลยลุงพลบอกผมขอบคุณคุณจินตลามากๆผมภูมิใจในสิ่งที่พี่จินตลามอบให้
เออ
เอ๊ะใครอายุมากกว่ากันเนี่ยระหว่างคุณจินกับลุงพล
น้องจินเขาเป็นน้องจินตลอดกาลเขาจะเรียกตัวเองว่าน้องจิน
น้องจินอายุเท่าไหร่ละ
อย่าไปพูดถึงอายุสิ
มากกว่าฉัน <laughs> ไม่รู้ขอ ไปเรียกน้องจินเนี่ยนะฮะบอกภูมิใจในสิ่งที่คุณจินตลามอบให้
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะลุงพลตาแดงเลยอ่ะคือมันไม่ฝันจริงๆนะฮะว่าอยู่มันจะมาไกลขนาดนี้
กำเงินแสนน่ะ โอ้
ไหนมีเสียงตอนที่เขาพูดคุยกันด้วยนะฮะลองฟังดูหน่อยฮะ
ครับผมพี่จินตลาฝากมาสำหรับตามที่ได้ เห็นใน สื่อโซเชียลแหละครับว่าลุงพลได้ featuring กับ จินตลาพูลลาภในเพลงเต่างอย วันนี้พี่จินตลาก็เลยฝาก น้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพี่จินตลา มอบให้ลุงพล100,000 บาทครับ
100,000 บาทใช่ไหมจะฝากข้อความอะไรบอกหน่อยครับ
ครับผม ก็ ขอบคุณคุณลุงมากแล้วเดี๋ยววันที่1เจอกันครับผม
ค่าตัวใช่ไหม
ไม่ใช่ค่าจ้างค่าตัวครับนี่คือค่าขนมครับ <laughs> ครับผม
จริงๆแล้วงานนี้เห็นบอกว่าพี่จินชวนมาก็คือเรื่องของการทำบุญ
ใช่ครับผมเป็นทำบุญครับแต่พอดีตามที่ได้ ลงในโลกออนไลน์ไปแล้วแล้วก็ได้ติดเทรนด์อันดับหนึ่ง ของช่อง YouTube ครับผมวันนี้พี่จินก็เลยมามอบให้คุณลุงครับแล้วเดี๋ยววันที่1เจอกันอีกครั้งครับผม
โอ้ยจริงๆถามอีกนิดนึงฮะในฝั่งของบ้านแม่น้องชมพู่อะเมื่อสักครู่นี้ก็เข้าไป
ครับ
ดีใจและก็ภูมิใจครับในสิ่งที่ทางพี่จินตลามอบให้ทางครอบครัวนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่จินตลาต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ